สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมว่าผมแซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นพลอยทับทิมเจนในนะครับของประเทศโมซัมบิก นะครับสีแดงกุหลาบอ่อนนะครับ น้ำหนัก สี่จุด ห้า กะรัตนะครับ นะครับเป็นพลอยเป็นพลอย เป็นพลอยสีสวยนะครับนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ เอาไปทำหัวแหวนสวยมากนะครับนะครับ สีสวยนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับเป็นพลอยผ่านความร้อนแล้วนะครับสนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับ นะครับนำไปทำหัวแหวนเสริมมณีสวยนะครับนะครับราคาผมขายให้ให้ให้ไม่ไม่แพงนะครับสนใจโทรเช็คราคาผมได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมว่าภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับนะครับ เรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิม เจในโมซัมบิกสีแดงกุหลาบอ่อนเม็ดนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์เลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้ไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามผมที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งจะพบกับความอลังการนะครับผมมีภาพปันต่างๆนะครับที่แก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมมีไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์อลังการมากนะครับแล้วก็ยังมีเม็ดพลอย หลังเบี้ยนะครับสตาร์นะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งเม็ดแล้วก็ยังมีพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกสองก้อนนะครับอลังการมากนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วผมจะบอกข่าวดีนะครับเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งนะครับเพียงแต่คุณผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนก็ได้นะครับในโลกนี้นะครับนำคลิปวิดีโอตามที่ผมเรียนผู้ชมภาพปันต่างๆเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์หรือก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหรือพลอยทับทิม หลังเบี้ยสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมไปให้เขาดูเท่านั้นเองนะครับก็ถูกใจเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะแต่ละอย่างราคาสูงอย่างน้อยเป็นสิบล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านบางองค์เป็นพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับคุณผู้ชมนะครับติดต่อสำเร็จนะครับผมก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนส่วนทับทิมนะครับเจียในเม็ดนี้สี่กะรัตกว่านี่นะครับนำไปทำหัวแหวนสวยนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ นะครับคุณผู้ชมโทรมาเช็คได้นะครับเนื้อแก้วพิเศษหายากนะครับนะครับ สวยนะครับ กำลังหาเจ้าของใหม่นะครับไปทำหัวแหวนไม่ผิดหวังนะครับสีสวยนะครับไฟดีนะครับ